ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณ วันที่ 10 โปรยปลายละอองมหัศจรรย์ให้กับทุกคน ไม่มีหน้าที่ใดเร่งด่วนกว่าหน้าที่ในการตอบขอบคุณ สิ่งที่เราให้ผู้อื่นด้วยความเต็มใจจะกลับมาหาเราเป็นร้อยเท่า การขอบคุณการสำนึกรู้คุณผู้อื่นในเรื่องใดก็ตาม ที่คุณได้รับจากพวกเขา จึงไม่เพียงเป็นแต่การเร่งด่วนเท่านั้น หากมันยังสำคัญต่อการทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย การสำนึกรู้คุณคือแรงอันทรงพลังดังนั้น ใครก็ตามที่คุณส่งแรงแห่งการสำนึกรู้คุณไปให้ นั่นก็คือที่ที่การสำนึกรู้คุณคุณเดินทางไป หากคุณคิดถึงแรงแห่งการสำนึกรู้คุณว่าคล้ายกับละอองมหัศจรรย์อันระยิบระยับ เมื่อคุณแสดงการสำนึกรู้คุณแก่ผู้ใด เพื่อตอบแทนสิ่งใดที่คุณได้รับจากพวกเขา คุณก็เหมือนกำลังโปรยปลายละอองมหัศจรรย์ให้ไปให้เขา แรงในทางบวกและทรงพลังของละอองมหัศจรรย์จะไปถึงและส่งผลต่อใครก็ตามที่คุณโปรยปลายไปให้ พวกเราส่วนใหญ่ติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่ทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ อีเมล หรือทางช่องทางใดก็ตาม แม้แต่ร้านอาหารก็เถอะ รถไฟ รถเมล์ และในหลายกรณี ผู้คนที่เราติดต่อก็สมควรจะได้รับการสำนึกรู้คุณจากเราด้วย เพราะว่าเรากำลังได้รับบางสิ่งจากพวกเขาอยู่ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม จงคิดถึงผู้คนที่คุณพบโดยบังเอิญในบางวัน ซึ่งเป็นผู้ให้บริการบางอย่างแก่คุณ อย่างคนที่ทำงานในร้านอาหาร คนขับรถเมล์ คนขับแท็กซี่ เจ้าหน้าที่บริการ คนทำความสะอาดและอื่นๆ คนที่กำลังทำงานบริการด้วยการให้ตัวตนของเขาบริการคุณ และคุณกำลังได้รับการบริการจากพวกเขา ถ้าคุณไม่กล่าวขอบคุณเป็นการตอบแทนสิ่งนั้น ก็เท่ากับว่าคุณไม่สำนึกรู้คุณ และคุณกำลังหยุดยั้งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คิดถึงคนงานซ่อมบำรุงที่คอยดูแลระบบขนส่งของเรา ให้ทำงานราบรื่นปลอดภัย คิดถึงคนส่งแก๊ส คิดถึงคนที่ทำให้บริการสาธารณูปโภคไม่ติดขัด เช่น น้ำประปา แก๊ส และอื่นๆ คิดถึงคนทำความสะอาดในโลกใบนี้ เช่น ทำความสะอาดรถไฟ รถเมล์ เครื่องบิน โรงพยาบาล เป็นต้น คุณอาจไม่สามารถกล่าวคำขอบคุณทุกๆคนได้เป็นการส่วนตัว แต่คุณโปรยปลายละอองมหัศจรรย์ให้พวกเขาได้ด้วยการกล่าวขอบคุณ ครั้งต่อไปที่คุณผ่านใครสักคนในกลุ่มของพวกเขา และคุณอาจจะสำนึกรู้คุณในครั้งต่อไปที่คุณนั่งลงบนโต๊ะทำงานสะอาดๆของคุณ หรือเดินไปบนทางเท้าที่สะอาด เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานที่ใดก็แล้วแต่ ให้คุณฝึกโปรยละอองมหัศจรรย์ ยกตัวอย่าง คุณไปนั่งที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และมีคนมาบริการน้ำให้กับคุณ คุณกล่าวคำขอบคุณ จะเป็นในใจหรือออกเสียงก็ได้ หรือมีคนมาเช็ดโต๊ะให้กับคุณ คุณกล่าวคำขอบคุณ มีคนมารับออเดอร์คุณ คุณก็กล่าวคำขอบคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ส่งใบแจ้งราคาหรือนำเงินทอนมาให้กับคุณ คุณก็กล่าวขอบคุณ ให้ติดเป็นนิสัยนะครับใครจะทำอะไรดีๆให้กับคุณหรือเวลาที่คุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วแคชเชียร์เนี่ยคิดราคาแล้วก็นำใบเสร็จให้คุณ คุณก็โปรยละอองมหัศจรรย์นั้นแล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณด้วยความดีใจสำนึกรู้คุณที่เขาบริการแล้วก็หยิบของใส่ถุงให้คุณครับ เวลาที่คุณเนี่ยยิ้มหวานออกไปแล้วคุณขอบคุณจะเป็นแบบยิ้มหวานด้วยแบบคิดในใจหรือจะเป็นแบบออกเสียงออกไปคนที่เขารับเนี่ยคำขอบคุณของคุณเขาจะรู้สึกดีมากเลยนะครับหรืออย่างเช่นหากคุณกำลังเดินทางโดยเครื่องบินโปรยละอองมหัศจรรย์ด้วยการกล่าวคำว่าขอบคุณให้เจ้าหน้าที่เช็คอินเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยคนที่เช็คบัตรโดยสารก่อนขึ้นเครื่องบางครั้งเราหงุดหงิดใส่พวกเขาเหล่านี้ครับแต่คุณรู้ไหมครับว่าทุกๆอย่างเนี่ยเขายืนอยู่ตรงนี้เพื่อคุณครับจงสำนึกรู้คุณผู้คนเหล่านี้เพื่อช่วยให้คุณในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเสมียนพนักงานต้อนรับพนักงานประจำโรงอาหารพนักงานทำความสะอาดและอื่นๆอะไรก็แล้วแต่ให้คุณฝึกโปรยละอองมหัศจรรย์ให้พวกเขาด้วยคำว่าขอบคุณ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 ทุกคนที่กำลังให้บริการฉันเป็นอย่างดีและจงสำนึกรู้คุณในการบริการนั้นครับ คุณอาจได้เคยพบใครสักคนที่มีหน้าที่ให้บริการแต่มีพฤติกรรมหยาบคายต่อคุณหรือไม่ใส่ใจคุณอย่างที่คิดว่าควรใส่ใจอาจจะเป็นเรื่องท้าทายมากสักหน่อยในการสำนึกรู้คุณในสถานการณ์แบบนี้แต่การสำนึกรู้คุณของคุณไม่อาจจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของใครจงเลือกที่จะสำนึกรู้คุณไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามเลือกความมหัศจรรย์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มันจะไม่โอเคแต่ให้คุณเลือกที่จะขอบคุณมากกว่ามันอาจช่วยคุณได้หน่อยถ้าจะจดจำว่าคุณไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตหรือยากลำบากของชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือในช่วงที่ไปเจอคุณพอดีเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายเพิ่งสูญเสียคนที่รักชีวิตแต่งงานเพิ่งจะสิ้นสุดลงหรือสถานการณ์แห่งความผิดหวังต่างๆเพราะฉะนั้นจงเมตตาเพราะว่าทุกคนที่คุณกำลังพบกำลังต่อสู้กับความยากลำบากทั้งนั้น ถ้าขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคุณทางโทรศัพท์อย่าทำแค่พูดว่าขอบคุณให้บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงสำนึกรู้คุณเช่นขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะขอบคุณที่อุตส่าห์ลำบากเพื่อฉันนะคะขอบคุณที่สละเวลาให้ฉันขนาดนี้ขอบคุณที่ช่วยแก้ปัญหาให้ฉันนะคะฉันซาบซึ้งจริงๆแล้วคุณจะทึ่งกับการสนองตอบของพวกเขาเวลาที่พวกเขาเนี่ยพูดกับคุณแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจงกล่าวคำขอบคุณใครสักคนต่อหน้าต่อตาให้มองหน้าเขาหรือเธอและรู้สึกสำนึกรู้คุณแล้วก็โปรยละอองมหัศจรรย์นั้นด้วยคำว่าขอบคุณหรือบางทีคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดแต่คุณขอบคุณในใจครับคุณรู้สึกถึงการสำนึกรู้คุณเพราะนั่นหมายความว่าคุณขอบคุณอย่างจริงใจแล้วครับ ในวันนี้ให้คุณฝึกนำละอองมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณไปกับคุณด้วยเพื่อคนที่บริการคุณและมองหาทุกโอกาสที่คุณจะโปรยละอองมหัศจรรย์ให้กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่างน้อย10คนที่ให้บริการคุณในวันนี้ถ้าไม่มีโอกาสขอบคุณตัวต่อตัวก็ไม่เป็นไรคิดในใจก็ได้แต่ให้รู้สึกถึงการสำนึกรู้คุณคุณอาจจะบอกคนที่ให้บริการคุณในใจก็ได้ละอองมหัศจรรย์ก็จะไปถึงพวกเขาอยู่ดีตัวอย่างเช่นเรากล่าวกับตัวเองในใจว่าฉันสำนึกรู้คุณจริงๆสำหรับคนที่ทำความสะอาดฉันสำนึกรู้คุณพวกเขาทำงานแต่เช้าตรู่ แน่นอน อะไรก็แล้วแต่ให้คุณขอบคุณไว้จะออกเสียงหรือในใจก็ได้ จงให้แน่ใจว่าคุณได้นับจำนวนคนที่ให้บริการคุณ ซึ่งคุณได้สำนึกรู้คุณแล้ว เพื่อจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ได้ขอบคุณคนที่ให้บริการในด้านนั้นๆ10 คน และโปรยละอองมหัศจรรย์ให้พวกเขาทั้งหมดแล้ว หากคุณนึกถึงภาพละอองมหัศจรรย์ตกลงเหนือผู้คนเวลาคุณขอบคุณพวกเขา คุณก็จะมีภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ แบบที่มองไม่เห็นด้วยภาพนี้ แน่นอน อานุภาพของการสำนึกรู้คุณเนี่ยจะช่วยให้คุณเชื่อและรู้ว่าละอองมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณไปได้ถึงคนเหล่านั้นจริงๆ และจะช่วยให้เขาเหล่านั้นเนี่ยยังมีชีวิตขึ้นดีได้ด้วยครับ ด้วยคำที่คุณขอบคุณ คือเวลาที่คุณขอบคุณเนี่ย คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และผู้อื่นก็ได้รับพลังงานดีๆจากตัวคุณ และสุดท้ายความดีงามของละอองมหัศจรรย์ที่คุณส่งให้คนอื่น มันก็จะกลับมาในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้คุณอยู่บ้าน ก็ให้นั่งลงพร้อมปากกาสมุดบันทึก หรือนั่งลงหน้าคอมพิวเตอร์ และย้อนความจำไปยังช่วงเวลาที่คนที่เขาทำหน้าที่บริการและยอมเสียเวลาเพื่อช่วยคุณ อาจจะเป็นใครสักคนที่พูดคุยทางโทรศัพท์ ผู้ที่ขายสินค้าหรือช่วยแก้ปัญหาให้คุณ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณได้รับการบริการไปแล้ว ให้ทำรายการ 10 อย่างนะครับ แล้วก็เขียนลงไป แล้วก็ขอบคุณย้อนหลังเลยครับ ส่วนคราวนี้เมื่อคุณขอบคุณย้อนหลังเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณออกไปข้างนอกนะครับ แล้วคุณเจอใครที่ให้บริการคุณไม่ว่าจะเล็กน้อยหรืออย่างไร ให้คุณขอบคุณจะในใจหรือออกเสียงก็ได้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้บริการฉัน ขอบคุณ ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 10 โดยสรุป โปรยปลายละอองมหัศจรรย์ให้กับทุกคน ข้อ 1 จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต และขอบคุณสรรพสิ่ง 10 อย่างในตอนเช้า แล้วกล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 ข้อที่ 2 วันนี้ให้โปรยละอองมหัศจรรย์ให้คน 10 คนที่ให้บริการคุณ จะเป็นการขอบคุณต่อหน้าหรือคิดในใจก็ได้ ให้คุณขอบคุณพวกเขา ขอบคุณ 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 ที่บริการและดูแลเอาใจใส่ฉันเป็นอย่างดี จากนั้นข้อที่ 3 ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือของคุณครับ แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วคุณทบทวนเลยว่า วันนี้คุณได้รับสิ่งดีๆอะไรบ้างในชีวิต จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ได้ ให้คุณขอบคุณอย่างน้อย 10 อย่าง แล้วก็ส่งพลังงานไปที่ก้อนหินที่คุณกำไว้ แล้วก็กล่าวคำว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เพราะฉะนั้นข้อ 4 จงอ่านปฏิบัติการของวันพรุ่งนี้เสียแต่วันนี้ เพราะปฏิบัติการของวันที่ 11 จะเริ่มขึ้นเมื่อคุณลืมตาตื่น หมายความว่าเมื่อคุณได้ฟังปฏิบัติการนี้ คุณจะต้องทำสิ่งนี้ในวันรุ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันปัจจุบันนะครับ สามารถไปที่ playlist หนังสือเสียง The Magic ได้เลย โอป้าตั้งเป็น playlist แยกให้นะครับ และมันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 20 กว่าวัน เวลาเราฝึกทำแล้วอยากให้ได้ผลลัพธ์ที่สุด ควรทำอย่างน้อยหลายๆรอบครับ เช่น สมมุติว่ามันมี 21 วัน คุณทำไปเซตที่ 1 คุณทำอย่างเงี้ยหลาย ๆ เซตต่อเนื่องครับ และทำต่อเนื่องจนไปถึงประมาณสัก 180 วัน คุณจะเริ่มเห็นความมหัศจรรย์ของชีวิตครับ ทั้งเรื่องเงินงานความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะเรียงกันนะครับใน playlist ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณทบทวนได้ง่ายมากๆครับ เวลาที่คุณฟังคุณก็เสียสละเวลานะครับ มาฟังวันละ 5 นาที 10 นาที แล้วก็ทำตามปฏิบัติการเหล่านั้น และคุณก็สำนึกรู้คุณ และคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่คุณแทบคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีนะครับ